นายเอกชัย ไชยนุวัติ นักวิชาการด้านกฎหมายเปิดเผยว่าการทำประชามติเป็นการใช้อำนาจของประชาชนในลักษณะทางตรงที่ไม่ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร ส่วนจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้มีอำนาจจะยึดในหลักอุดมการณ์แบบใด ซึ่งหากทำประชามติต้องมีหลักสำคัญคือประชาชนต้องรู้อย่างชัดเจนว่าหากร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ผ่านการลงคะแนนเสียงประชามติจากประชาชนแล้ว จะต้องนำรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาให้ประชาชนเลือกว่าต้องการใช้รัฐธรรมนูญฉบับใด นายเอกชัยบอกอีกว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จะต้องไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเพื่อให้พรรคการเมืองและกลุ่มต่างๆอาทิแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.และกปปส.ได้แสดงความคิดเห็นถึงร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเต็มที่
ชนเลือกอะไร
อืม
ระหว่างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเอ่อปีห้าแปด กับอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับกับรัฐธรรมนูญปีสี่สิบไหมล่ะ นะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่าเราจะทำประชามติ ภายใต้อำนาจ ตามมาตราสี่สิบสี่ที่ล้นพ้นและเป็นที่สุดอย่างนั้นหรือ
ครับ
นะครับเราจะทำประชามติภายใต้เงื่อนไขที่ว่าพรรคการเมืองไม่สามารถประชุมพรรคได้ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าประชาชนไม่สามารถรวมตัวกันเพื่อแสดงความเห็นทางการเมืองได้
อืม ครับ ครับ
อย่างนั้นหรือ
ครับ
ถูกไหมฮะคือการทำประชามติเนี่ยก็ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นการใช้อำนาจนะฮะประชาธิปไตยโดยตรงใช่ไหมฮะ
ครับ
คือประชามติแบบสากลนะฮะไม่ใช่แบบไทยๆนะเป็นการใช้อำนาจประชาธิปไตยโดยตรง นั้นการใช้อำนาจนั้นเนี่ยต้องไม่อยู่ภายใต้ การจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ครับ
นะครับคงไม่มีใครละครับ ไม่ว่าจะเป็นนปชหรือกปปสคงไม่มีใครที่ รณรงค์ให้ประชาชนออกไปฆ่ากันอันนี้มันมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเขาต้องแสดงออกได้คนที่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปีห้าแปดต้องแสดงออกได้อย่างเต็มที่
ครับ
อันนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน อันนี้คนที่ไม่เห็นด้วยล่ะ ใช่ไหมครับเขาสามารถจะรวมตัวกันได้ไหมเขาสามารถจะเปิดไฮปาร์คได้ไหม
ครับ
ไปออกทีวีโดยที่ไม่ถูกปิดอีกได้ไหม
อืม
ตรงนี้สิครับเขาต้องตอบให้ได้
อืม
นายเอกชัยเป็นห่วงถึงข้อเสนอที่ต้องการให้นำร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาใช้ก่อนแล้วค่อยทำประชามติและทำประชามติเพียงบางมาตรา รวมถึงข้อเสนอที่ให้รับไปก่อนแล้วค่อยแก้ไขเหมือนที่มีการรณรงค์รับร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบ โดยระบุว่า อาจเกิดปัญหาเช่นเดียวกับการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
นายดิเรกถึงฝั่งประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาจัดทำประเด็นคำขอแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองและคณะกรรมาธิการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.กล่าวถึงการประชุมในช่วงบ่ายวันนี้ว่าประเด็นหลักในการประชุมคือเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีการได้มาซึ่งสวเบื้องต้นจะเป็นการวางกรอบในการดำเนินการจัดทำคำขอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญและคาดว่าจะส่งคำขอแก้ไขทุกประเด็นให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ โดยคณะอนุกรรมาธิการจะมีการประชุมเพื่อรวบรวมประเด็นความเห็นในการขอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในส่วนของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองและคณะกรรมาธิการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม นายดิเรกกล่าวอีกว่าการประชุมในวันนี้จะยังไม่มีการหารือในเรื่องการทำประชามติโดยจะขอทำคำขอแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นก่อน นายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในฐานะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงเสียงเรียกร้องให้มีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราว่าการทำประชามติเป็นรายมาตราเป็นเรื่องที่สามารถทำได้เพราะไม่ได้มีการกำหนดว่าต้องทำทั้งฉบับอย่างเดียวขึ้นอยู่กับการออกแบบโดยข้อดีของการทำประชามติเป็นรายมาตราคือหากเป็นการทำทั้งฉบับแล้วประชาชนไม่ชอบมาตราไหนหรือประเด็นใดแม้ประเด็นเดียวอาจจะคว่ำทั้งฉบับได้เลยแต่ถ้าทำเป็นแบบบางประเด็นแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่สามารถทำให้คนคว่ำทั้งฉบับได้ ส่วนจะเลือกประเด็นใดมาตราใดมาทำประชามติบ้างอาจจะมีการออกไปทำแบบสอบถามประชาชนว่าสนใจหรือไม่เห็นด้วยในประเด็นใดบ้างซึ่งขณะนี้ก็มีหลายสำนักที่จัดทำแบบสอบถามเรื่องนี้ออกมาโดยกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะมีการเริ่มออกแบบสอบถามดังกล่าวเช่นกันซึ่งจะเริ่มทำก่อนประมาณ ห้าพัน ชุดนายบรรทูลกล่าวว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหลายท่านมีการทบทวนประเด็นที่มีปัญหาหรือที่ตนเองไม่เห็นด้วยในร่างแรกเพื่อเตรียมอภิปรายใหม่อีกครั้งในการปรับปรุงแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญซึ่งตนก็เตรียมอภิปรายด้วยเช่นกันอาจจะประมาณ ยี่สิบ เรื่องแต่ก็ยังไม่แน่นอนคงต้องรอดูข้อเสนอจากเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนซึ่งขณะนี้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหลายท่านก็ตระเวนออกไปรับฟังความคิดเห็นตลอด อย่างไรก็ตามการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญใน หกสิบ วันจากนี้จะมีการแก้ไขอย่างไรสามารถแก้ไขในหลักการใหญ่ได้หรือไม่นั้นต้องหารือกันอีกครั้งเพราะต้องดูว่าหากเป็นหลักการใหญ่ หกสิบ วันเพียงพอหรือไม่ นอกจากนี้ในเรื่องของการปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญให้สั้นลงนั้นพอเป็นไปได้ที่จะมีการจัดการตรงนี้อาจจะมีการแก้ไขในเรื่องของการปฏิรูปบางเรื่องอาจจะไปใส่ในเจตนารมณ์และมาตราที่เกี่ยวข้องกับกติกาหรือมีการลงรายละเอียดไว้มากมายโดยอ้างว่าในรัฐธรรมนูญเก่าก็มีนั้นอาจจะมีการนำไปบัญญัติไว้ในกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องแทนเพื่อทำให้รัฐธรรมนูญสั้นลง